ที่หลวงตาเคยบอกว่าทำบุญชาติเดียว แต่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เป็นอสงไขยนี่ก็ทำกันยังไงครับหลวงตา
กรรมฐานเนี่ย กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิต คือการฝึกจิตนะคือการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะถ้าไม่มีฐานนะ เราไปสร้างบารมีอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะ ถ้าเรามีฐานนะฮะ เราจะ ทำได้ตลอดไปนะฮะ ไม่ใช่อสงไขยเดียว ตลอดไปจนกว่าเราจะสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้น ท่านหลวงปู่ท่านบอก เองต้องฝึกกรรมฐานก่อน ฝึกฐานให้มันแน่นก่อน ถ้าเองไม่มีฐานนะ เองจะไปเรียนอะไรได้ ฝึกอะไรไม่ได้หรอก พลาดท่านบอกมันจะพลาด เพราะฐานไม่แน่น พลาดนะ เพราะฉะนั้นท่านยังฝึกกรรมฐานก่อน ไม่ให้ทำอย่างอื่น ไม่ได้ทำอย่างอื่นก่อน ถ้าทำก่อนนะ มีโอกาสพลาดได้ มาก ถ้าเรามีฐานเนี่ย สวดมนต์ภาวนาอย่างที่ท่านแนะนำนะ มันสวดมนต์มันแผ่เมตตา มันเปลี่ยนอารมณ์หมายถึงมันบันทึกบุญนั่นนะ บุญบันทึกได้ตลอดเวลานะ จากตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเรามองเห็นเราก็เป็นบุญแล้วฮะ ตาหูได้ยินเสียงก็ได้บุญนะ คิดว่ามุมบวกนั่นแหละคือบุญ ถ้าทำได้ก็ชีวิตหนึ่งเนี่ย ก็100 ปีประมาณนะฮะ อาจจะไม่ถึง มีน้อยคนที่จะถึง ประมาณ70 60 90 80วันหนึ่ง20 ชั่วโมง เราบันทึกบุญได้มากเท่าไหร่ เราบันทึกเรื่องทางโลกมากเท่าไหร่ อารมณ์ทางโลกอารมณ์ทางบุญ มีมากน้อยเท่าไหร่ ถ้านักปฏิบัตินักสร้างบารมีก็จะพิจารณานะฮะ การพิจารณาทุกวันเนี่ย ฐานมันจะแน่น ไวมาก เพราะเราหาความบกพร่องของเราได้ ฐานนี่สำคัญนะฮะ บางคนไปทำอย่างอื่นนะ บางคนอาจจะเอายอด บางคนเกิดมา ถ้าท่านพูดถึงเรื่องไม่เกิด แต่ไม่เข้าใจเรื่องฐานของตัวเอง พอทำได้ไปสักพัก ไม่มีฐานก็เลิก ก็เบื่อ ไม่มีฐานเพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ช่างหรอกครับถ้าฐานไม่แน่นนะ ไปไม่ได้หรอก มาพิจารณาตัวเราวันนี้อารมณ์มันไปทางไหนเป็นส่วนใหญ่ ทางโลก มีมากกว่า ทางธรรมไหม ถ้ามันมากกว่าแสดงว่าขาดทุนแล้วล่ะ ไม่ใช่นัก สร้างกำลังนะฮะ ไม่ใช่นักสร้างฐาน ท่านจึงสอนหลวงตาว่าเองต้องฝึก ตลอดชีวิต ห้ามหยุด ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ตราบใดที่เองกินอยู่ เองต้องฝึกตลอดเวลาที่เองนึกได้ ใช้อิริยาบถที่มีอยู่คือยืนเดินนั่งนอน นอนเองก็ต้องสวดให้หลับ ตื่นนอน ไม่ต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกก็คือ บริกรรม ก็คือสวดมนต์ ก็คือภาวนา ก็คือน้อมจิตไปในทาง บันทึกบุญ ท่านจึงบอกให้ จิตเองห้ามไปไหน อยู่ที่พระ อยู่ที่บทสวด อยู่ที่ข้า คืออยู่ที่หลวงพ่อ ให้อยู่แถวๆเนี้ยอย่าให้มันไปไหน ถ้ามันไปก็ดึงมันมา ทำไมต้องให้มันอยู่ตรงนั้น เพราะตรงนั้นเป็นขุมพลังงานท่านบอก เองอยากรู้อะไรเองก็ถามพระได้ ใช้ความรู้สึกได้ เองอยากรู้เรื่องทางโลกและทางธรรม ใช้พระ ใช้บทสวดมนต์ น้อมไปที่พระน้อมไปที่บทสวดมนต์น้อมไปที่รูปของท่าน เพราะทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสื่อ มันเป็นสื่อของท่านหมายถึงมันเป็นพลังงานของท่าน มันเป็นบารมีของท่าน